สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ หกสิบหก แล้วนะครับ ต้องบอกว่าพระหมายเลข หกสิบหก เนี่ยนะครับ ก็เป็นพระที่ผ่านการตรวจมาตรฐาน พี เอส ซี เอ มาแล้วนะครับ ทุกองค์นะครับ แล้วก็มีความสวยงามแตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะแยกประเภทต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพระกันครับ ลักษณะพระนะครับ เป็นพระแกร่งนะครับหนึก ผิวจริงๆ ลักษณะผิวสังขยาหรือองค์นี้สวยอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ ใบหน้าเนี่ยเป็นลักษณะวงรีนะครับ เกศทะลุซุ้ม สวยไหมฮะ อกผายนะครับ แล้วก็กรอบลงมาตรงบริเวณนี้นะครับ คนที่ชอบที่เป็นพระเก็บแต่ว่าไม่ต้องถึงแบบเนียบมากเนี่ย องค์นี้จะลักษณะกลางๆนะครับ อ่า อันนี้ก็สอบตรงนะครับ นี่เฉียงขึ้นนะครับ แข้งสันเห็นชัด พระก็มีลักษณะ เรียกว่าสง่างามตามแบบสุโขทัยนะครับ ผิวเนี่ยออกขาวอมเหลืองนะครับ ผสมผสานเนื้อนุ่มนะครับ หนึก เดี๋ยวดูความหนึกนะครับ อ่า นะครับ ตรงนะครับ ผาย มีแข้งสันนะครับ ชัดเจน ตรงนี้เห็นไหมสอบตรงนะครับ ด้านหลังนะครับ มีลักษณะผิวแบบผิวสังขยาแต่ไม่เยอะนะครับ คือแบบละเอียดสังขยาแบบละเอียดละเอียดนะครับ แล้วก็มวลสารค่อนข้างมาก เนื้อด้านข้างเนี่ยเห็นลักษณะของการจับการใช้และมีลักษณะของแม่พิมพ์หินบังคับด้วยนะครับ นะครับ ลักษณะพระเห็นไหมครับ เนี่ยใบหน้านะครับขาวอมเหลือง แล้วก็มีกลุ่มคราบที่เป็นน้ำว่านน้ำอ้อยเคี่ยวอยู่ด้านข้างนี่หูซ้ายนะครับ องค์พระในกลุ่มสุโขทัยแล้วมีกลุ่มที่เป็นลักดำยังมีอยู่นะครับ ที่ยังไม่หลุดพระนะครับนี่มีพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ ส่วนผิวเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีลักษณะเริ่มการหดยุบเนี่ยชัด ผงวิเศษทั้งห้ามีอยู่กระจายเต็มองค์นะครับ นี่เป็นแข้งสันนะครับ และผิวเนี่ยเริ่มเห็นไหมฮะตรงนี้นะครับเริ่มมียุบมีหดนะครับ แล้วก็มีลักษณะหยกหินดินเขียวนะครับ พระนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่าในบริเวณนี้จะเป็นลักษณะแบบแบบผิวสังขยาเลยนะครับ เห็นอยู่ แต่เวลาซูมบางทีเราอาจจะดูไม่ชัด แต่ดูเนี่ยจะเห็นชัด คือพระเนี่ยจะหนึกหนึกยุบยุบย่นย่นหดหดเนี่ยอยู่ตลอดทั้งองค์แต่เป็นแบบละเอียดนะครับเนี่ยเวลาเราดูนะครับ เนี่ยจะเห็นอยู่ละเอียดละเอียดเต็มไปหมดนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาตินะที่สวยมีแม้กระทั่งที่ซุ้มด้วยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาโหวตเข้ามากดแชร์ด้วยนะครับ